สวัสดีจ้าทุกคน มากินหมากสีดาหมากฝรั่งเด้อทุกคน ยายนั่งสูงกันเด้อ ตั้งกล้องไว้กัน ขึ้นนั่งเทิงโต๊ะพุ้นเนาะ หลานพานั่งเลย ยายขึ้นนั่งเทิงโต๊ะถ่าย กินหมากสีดาฝรั่งก่อนนะ ยายวะ สี่ลูกบ่นะ ห้าลูก ห้าลูก 40 บาท เพิ่นมาขายคู่มื้อ ผลไม้นะ มีทุกฤดูกาลผลไม้ ยายนั่นเราขายผลไม้ แล้วแต่ผลไม้ ผลไม้ไหนแพงก็ถุงละ 80 ละ 50 40 30 แล้วแต่ ผลไม้ถูก แล้วแต่ราคามันนะ เพิ่นขาย ตัวใดแพงเพิ่นก็ขายแพง ยายซื้อหมากสีดาหลาน ยันหลานมักกินเนาะ หลานชอบกิน ยายนี่คือนั่งสูงแท้ สิว่าแล้วเนาะ นั่งให้มันได้อันพอดีช่วงระยะกล้องพี่น้อง นั่งเก้าอี้เพิ่น ขากล้องมันปรับบ่ได้เด้อจ้ะ แล้วก็นี่ขากล้องมันสูงระยะนี้ ก็ยายก็เลยขึ้นมานั่ง นั่งโต๊ะนี่แหละวะ ยายวะ